มาดูครับ ตรงด้านหน้านี่นะครับให้สังเกตนะครับ ตรงนี้เขาจะมี ระบุด้วยว่าเครื่องบินประเภทไหนเนี่ย ให้ ให้จอดตรงไหนนะครับหัวนะฮะ บี เจ็ดหกสาม นะครับผมไม่แน่ใจ ยู แปดหก นี่ ยู ยูชินหรือเปล่าเขาเรียกรัสเซียผมไม่แน่ใจนะ เอ สามสามศูนย์ นี่น่าจะเป็น Airbus นะครับ บี เจ็ดเจ็ดสอง นี่ เอ สามสามสอง นะฮะ เอ็ม ดี สิบเอ็ด อ่า McDonnell Douglas นะฮะ ยู หกสิบสอง อาจจะเป็น อิลยูชิน เครื่องบินของพวกรัสเซียนะฮะ เนี่ยเขาจะมีพิกัดว่าเจ็ดหกเจ็ดนะฮะ เอ สามร้อย นะฮะ เอ็ม ดี อะไรจอดอยู่ตรงไหนยังไงอันนี้ว่ากันไปครับ นี่ครับพนักงานกำลังเตรียม เรื่องสัมภาระนะฮะ เป็น อุปกรณ์ ผมอยากนั่งมากเลยอะครับ เหมือนกระดานลื่นนะฮะ สนุกสนุก ในเครื่องผมจะมีสักกี่คนที่มีโอกาสได้เข้าท้ายเครื่องอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้มาแล้วครับรถขนสัมภาระ เนี่ย รถขนสัมภาระมาแล้วครับ ได้ยินเสียงแว่วๆเป็นภาษาจีนกลางเยอะ เครื่องบินไปจีนเยอะไฟจีนเยอะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมเพื่อจะขนของ อ๋อนี่ขนของลงนะฮะ อันนี้สัมภาระลงสองคนนี้เข้าไปขนกระเป๋าลงมา แสดงว่าเที่ยวบินนี้เทียบ เขาเทียบอาคารสนามบิน เนี่ยครับเขาจะขนสัมภาระลงตรงนี้ฮะ งั้นเวลาใครเดินทางเนี่ยก็เลือกกระเป๋าเลือกอะไรที่มีอุปกรณ์กันน้ำหน่อยก็จะดีนะครับ เนี่ยเขาจะขนลง